สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเหรียญครุฑปี 2517 นะครับ เพื่อนเอามาขายให้นะครับ ในราคาเหรียญละ 15 บาทนะครับ ผมซื้อมา 10 เหรียญนะครับ เพื่อนเอามาให้นะครับ 10 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าความสวยความคมชัด จะมีอยู่ระดับไหนนะครับ นี่นะครับ 10 เหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ผมว่ามันเงาผิดปกตินะครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับ พ.ศ. 2517 นะครับ เป็นเหรียญ1 บาท ที่เขาเก็บสะสมกันนะครับ นี่ครับ เพื่อนเอามาขายให้นะครับ ในราคาเหรียญละ15 บาทนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดด้านหน้านะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยนะครับ ถ้าใครมีในสภาพอย่างนี้นะครับ 15 บาทนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ แต่ขอบบิ่นนะครับ ขอบไม่สวยนะครับ ด้านหน้ายังคมชัดสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็ยังสวยนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดยังอยู่นะครับ เพื่อนเห็นเราเก็บสะสมนะครับ เพื่อนก็เลยมาให้นะครับ นี่ครับ 10 เหรียญนะครับ สภาพเหรียญนี้ไม่สวยเลยนะครับ อย่างว่าคะๆกันไปนะครับ 15 บาทนะครับ มีสวยมั่งแล้วก็ไม่สวยมั่งนะครับ เหรียญนี้ขอบมีปัญหาเยอะนะครับ นี่ครับ ความคมชัดยังสวยอยู่ครับ ถ้าสภาพอย่างเงี้ยนะครับ 15 บาทสวยนะครับ ครับ ความสวยงามนะครับ มันมีสวยมั่งแล้วไม่สวยมั่งนะครับก็ปนๆกันไปนะครับ นี่ครับ อย่างน้อยเขาก็มาให้เราเก็บสะสมนะครับ ความสวยงาม เพื่อนเห็นว่าเราชอบนะครับ เราเก็บสะสมนะครับ นี่ครับ ถ้าสองเหรียญเปรียบเทียบกันนะครับ ดูครับ แตกต่างกันนะครับ เหรียญล่างสวยนะครับ ผิวสีดำสวยเลยนะครับ ครับ เพื่อนชอบว่าเรา สะสมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เราก็มีหลายสิบเหรียญแล้วนะครับ แต่ก็ยัง รับซื้ออยู่นะครับ ครับเหรียญละ15 บาทนะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ถือว่าได้มา10 เหรียญนะครับ เราก็มีสะสมเพิ่มนะครับ ที่ผมไปหาเห็ดทุกรอบผมก็จะพกเข้าป่าด้วยนะครับ เพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ทุกครั้งที่ผมเข้าป่านะครับ ผมจะพกไป2 เหรียญนะครับ เหรียญครุฑกับเหรียญตาแผ่นดินนะครับ1 บาทตาแผ่นดินนะครับ นี่นะครับ พก2 เหรียญนี้ไปอุ่นใจนะครับ เข้าป่าเข้าอะไรนะครับ นะครับ ครับวันนี้ก็มีไม้ชมแค่นี้นะครับ ถือว่าได้ไม้10 เหรียญนะครับ สวัสดีครับ